ไม่มีใครตั้งใจทำผิดพลาด ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะพังชีวิตตัวเอง แต่เราทุกคนเคยเลือกผิด เคยพูดผิด เคยอยู่ผิดที่ เคยเชื่อผิดคน รวมถึงเคยไม่ปกป้องตัวเอง และบางความผิดพลาดไม่ได้จบแค่ความเสียใจ แต่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล คลิปนี้ไม่ได้มีไว้ปลอบว่าไม่เป็นไร แต่อยากชวนคุณมองดูว่าหลังจากวันที่เราพลาด ชีวิตให้อะไรเรากลับมาบ้าง ความจริงข้อแรก เราไม่เหมือนเดิมอีก สิ่งแรกที่เราได้รับหลังจากทำผิดพลาดคือ เราจะไม่เหมือนเดิมอีก บางคนเสียความมั่นใจ บางคนเสียความเชื่อใจ บางคนเสียคนที่รัก และบางคนเสียตัวตนเดิมไป นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับ เพราะความผิดพลาดไม่ได้แค่ผ่านเราไป แต่มันทิ้งร่องรอยไว้ในใจเราเสมอ และการยอมรับว่าเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คือก้าวแรกของการเยียวยา เราได้รู้จักตัวเองจริงๆ ก่อนจะพลาด เรามักคิดว่าเรารู้จักตัวเองดีแล้ว แต่หลังจากที่พลาด เราจะได้เห็นตัวเองในวันที่ไม่มีข้อแก้ตัว เราเห็นว่าเรากลัวอะไร เราหนีอะไร และเรายอมทนอะไร เพียงเพราะกลัวการสูญเสีย ความผิดพลาดเปิดหน้ากาก ทั้งของเราและของคนรอบตัว มันเจ็บ แต่ความจริงนี้จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เราได้เรียนรู้ราคาของการตัดสินใจ ไม่มีการตัดสินใจไหนที่ไม่มีราคา บางครั้งราคาคือเงิน บางครั้งคือเวลา และบางครั้งคือหัวใจของตัวเราเอง ความผิดพลาดทำให้เรารู้ว่า การเลือกอะไรสักอย่างต้องแลกกับอะไรบางอย่าง และเมื่อเราเคยจ่ายในราคาแพง เราจะไม่เลือกแบบเดิมด้วยความประมาทอีก เราจะเริ่มมีขอบเขต หนึ่งในของขวัญที่มาพร้อมความผิดพลาดคือขอบเขต ก่อนพลาดเราอาจเป็นคนใจดีแบบไม่รู้จักปกป้องตัวเอง แต่หลังจากพลาด เราจะเข้าใจว่า ความเมตตาที่ไม่มีขอบเขต คือการทำร้ายตัวเอง และเราจะเริ่มเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เมื่อเราเคยพลาด เราจะตัดสินคนอื่นน้อยลง เราเริ่มเข้าใจว่า เบื้องหลังการตัดสินใจแย่ๆ มักมีความกลัว ความเจ็บ และความไม่รู้ซ่อนอยู่ เราอาจไม่เห็นด้วย แต่เราเข้าใจ และความเข้าใจนี้จะทำให้เราเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยนขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าอ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอ หลังจากนั้นเราจะได้เรียนรู้การให้อภัยตัวเอง สิ่งที่ยากที่สุดหลังจากทำผิดพลาด ไม่ใช่การให้อภัยคนอื่น แต่คือการให้อภัยตัวเอง หลายคนติดอยู่กับประโยคว่า ถ้าวันนั้นฉันไม่ทำแบบนั้น แต่ความจริงคือ วันนั้นเราเลือกดีที่สุดเท่าที่ตัวเราในวันนั้นจะเลือกได้แล้ว การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าทำถูก แต่มันแปลว่าเราไม่ลงโทษตัวเองไปตลอดชีวิตอีกต่อไป ความผิดพลาดไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา เพราะคุณค่าของคนคนหนึ่งไม่ได้ถูกกำหนดจากความผิดพลาดครั้งเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นไม่มีใครในโลกนี้ควรค่าแก่ความรัก ความผิดพลาดเป็นเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวตน คุณอาจเคยทำพลาด แต่คุณไม่ใช่ความผิดพลาดนั้น ถ้าวันนี้คุณยังแบกอดีตไว้แน่น ขอให้คุณค่อยๆ วางมันลงนะครับ ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อเรียนรู้ สิ่งที่เราได้รับหลังจากที่เราทำผิดพลาด ไม่ใช่แค่บทเรียน แต่มันคือความลึกของหัวใจ ความเข้าใจชีวิต และความเมตตาต่อตัวเอง ถ้าคุณยังอยู่ ยังหายใจ ยังฟังคลิปนี้อยู่ แปลว่าชีวิตยังไม่ปิดบทบาทของคุณ เรายังไปต่อได้อย่างอ่อนโยนกว่าเดิม ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วค่อยๆ กลับมามีชีวิตไปด้วยกันนะครับ Back to life again.